วันนี้มาชมมวยไทยมันๆชกกันในน้ำหนักพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรมาจากประเทศไทยนะครับ ส่วนคู่ชกของเขา มุมน้ำเงิน ไอซาครับอายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรมาจากประเทศอิหร่านนะครับ วันนี้ไทยกับอิหร่านมาเจอกันนะครับ ไอเซอร์ ไอซาครับนะครับจากอิหร่าน ก้องโนวาในชกมา สี่สิบเก้า ครั้งชนะ สามสิบแปด แพ้ สิบ เสมอ หนึ่ง ส่วน ไอซาชกมา สิบ ครั้งชนะ เจ็ด แพ้ สาม ไม่มีเสมอนะครับ ก้องโนวานี่เป็นมวยฝีมือดีจากเพชรบูรณ์นะครับ มาดูว่า ความเก๋าประสบการณ์ของเพชรโนวาจะสยบนักชกจากอิหร่านได้หรือเปล่านะครับ เอากรรมการเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ เอากรรมการสั่งลุย มาดูยกที่หนึ่งกันเลย ไอโอหมัดใส่เลยนะครับไอซาหมัด ถักถากหัวไป ยังเต้น footwork กันอยู่ เป็นว่า จะย่างนะครับ ขออภัยน้ำกล้องนะว่าโอ้มันเข้าได้ครั้งนึงตอนนี้ไอซาเนี่ย ลุยใหญ่เลยนะครับกรรมการแยกมาก่อน กรรมการเตือนอย่าเกี่ยวเชือกนะครับ ไอซาก็จะเข้าไป กองนวาเตะอุ้มโดนหมัดสวนเลย ไอซาพยายามใช้หมัดโยกองนวาก็รอเตะสวน กองนวาหมัดสองกันรวมตัวเข้าหน้าไป มันโอ้ศอกสวนแต่ยังไม่โดนกองนวา กองนวาเล่นพับใน ไอซามันสองข้างหน้าเอากอดคอได้หาจังหวะแทงเข่าโยกดกดคอไว้กดคอไว้หาจังหวะแทงเข่าโยเอาขวางหน้าไว้เอากรรมการแจ้งออกมา ดูกันไหม กองนวาก็ยึกอยู่ต่างคนต่างยึกใส่กันอยู่โอ้มันสองข้างหน้าเหมือนกัน ไอ้ซามันสองข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งเอากอดเขาได้เป็นนวาแทงเขา ขอภายในกองนวาแทงเขา แทงเขาอีกครั้งหนึ่ง เอากรรมการแยกมา กองโนวาเริ่มจับทางได้แล้วก็หาจังหวะแทงเขากรรมการก็เตือน ไอซานะครับอย่าเกี่ยวเชือกนะครับอ๋อมาสองข้างหน้าเลยเตะเหมือนกัน ไอซา ไอซาพยายามจะขับมัดโอ้กองโนวาก็ ศอกสวนแทงเขา ดอกนี้ทำได้ดีนะครับศอกตากไปก็หลอดแทงเขาก็เต็มๆเลย เอาลุยกันไหม ก้องโนวาจับก็แทงเขา เหนือมาเอา กรรมการแยกมา โอ้ได้เข่าเน้นๆอยู่แต่ก็ระวังหมัดของไอซาอยู่นะครับไอซาหมัดสวนอยู่เหมือนกัน อืมไอซาหมัดสวนมาไอซาหมัดสวนโอ้ก้องโนวากระแทงเขาอ้าวไอซารวบเอวไว้ก้องโนวาก็พยายามจะแทงเขาอ๋อกรรมการก็แยกมา รวบเอวเลยนะครับ เลือกกันไหม ทีบเลยไอซาไอซามันสองข้างหน้า เอาก้องโนวาแทงเขากระชากมาแทง เอาเหวี่ยงมาแทงเขาครั้งนึงโอ้หาจังหวะแทงเขาโอ้แทงเขาได้เน้นๆเลย ก้องโนวา กรรมการแยกมาไอซาพยายามจะดิ้นอยู่นะครับจะดิ้นหลุดแต่ยังหลุดกรรมการก็บอกอย่าเกี่ยวเชือกนะครับกรรมการเตือนอีกครั้งแล้ว ก้องโนวาทีบไอซามาเข้าตัวไอซามาเข้าตัวก้องโนวาล็อกคอได้รวบคอได้งั้นแทงเขาเข้าไปโอ้พอดึงมาดึงมาแทงเขาโอ้ขวาง ขวางหน้าไว้แทงเขา ไอซานี่ แจ้ไม่ตกเลยนะครับโดนเข่าเป็นจุดอ่อหมดยกที่หนึ่งนะครับ ก้องโนวาเริ่มจับทางมวยแล้วนะครับล็อกคอแทงเขาเลยนะครับ ทีมมันก็บอกว่าให้แทงเขา ล็อกคอแทงเขาเลยเอาว่าตอนยกที่สองกรรมการบอกลุย ก้องโนวากอดคอได้เอาไอ้ซาพยายามรวมหมัดรวบเอวไว้เอา เป็นเป็น รวบเอวไว้กรรมการก็แยกมาหรือกันไหม โอ้ศอกสวนเลย ก้องโนวาก้องโนวาศอกสวนกันหนึ่งหมัดสองข้างหน้าเอากอดคอได้แทงเขาได้ไหมแทงเขาได้ไหมเวียงมาเลียงมาเอา ดันกันอยู่ดันกันอยู่ แทงเขาก็ไปก้องโนวากรรมการยังให้โอกาสอยู่ เอา แยกมา แต่ซาทีบเอาก้องโนวาล็อกคอไว้เอาเป็น ไอ้ซาแทงเขาก้องโนวาก็แทงเขาแทงเขาโอ้พอล็อกคอได้ก็ต้องไปตีเขาแล้วเวียงมาแทงเขาโอ้หาเหลี่ยมหามุมตีได้ดีเลยครับก้องโนวา กรรมการแยกมา ไอ้ซาเริ่มมองทีมงานแล้วไอ้ซา ก้องโนวาบุกเข้าไปหมัดทุบสวนเหมือนกันว่ามันสองข้างหน้า ไอ้ซาไม่จับคอง่ายๆก็หมัดสวนอยู่ผลักออกมาเตะโอ้ไอ้ซาเตะเลยก้องโนวาพยายามจะเข้าไปกอดคอแทงเขานะครับแต่ยังจับไม่ได้โดนหมัดอยู่อ้าวกอดคอได้แล้วแทงโอ้ แทงเขาเข้าไป เหวี่ยงมาแทงเขาอ๋อเหวี่ยงล้มลงไปเลยโอ้ ทำการดึงลุกขึ้นมามาว่ากันไหม ก่อนมาบุกเข้าไปไอ้ซาหมัดทุบ แรกไว้อยู่โอ้แทงเขาก่อนเลยอ๋อก่อนมาแทงทีนี้กอดคอได้ต้องแทงทำการแยกมา โอ้แจะออกแจะออก กรรมการว่าจะเกี่ยวเชือกนะครับเกี่ยวเชือกอยู่อ้าวลุยไหมโอ้ซาหมัดทุบหมัดสองข้างหน้าหมัดสองข้างหน้ากองโนวาแทงเขาโอ้พยายามกอดคอแทงเขาอยู่นะอ่ากอดคอได้อีกครั้งหนึ่งแล้วหาจังหวะอ้าวแทงนานไปแต่งตัวนานไปกรรมการก็แยกมา ไอซาเตะหมัดสองข้างหน้าหมัดสองข้างหน้าโอ้รวมหมัดมาเป็นชุดเหมือนกันกองโนวายังจับคอไม่ได้เอากองโนวาจับได้โอ้ก็โดนเข่าของไอซาขึ้นเหมือนกัน อ้าวกองโนวาแทง แทงเขาเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปครั้งนึงแทงเขายัดเข้าไปอ้าวแทงเขาโอ้ มวยเข่าโหดๆต้องแทงเขาอย่างนี้นะครับเอากรรมการแยกมา อาทิตย์ เอาล็อกคอได้แทงเขาก็ยัดเข้าไปโอ้ยัดใส่เข้าไปแทงเจ็บๆเลยแทงเขาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ก้องโนวานี่ได้เข่าเน้นๆเลยครับไอซาพยายามจะรวบเอวอยู่นะครับแต่ยังโดนเข่าอยู่กรรมการแยกมาแยกมาก่อน ไอซาหมัดคว่ำไปก้องโนวาล็อกคอได้อ้าวแทงเขาได้ไหมแทงยัดเข้าไป แทงอีกครั้งหนึ่งโอ้คนหนึ่งพยายามกันคนหนึ่งพยายามจะแทงนะครับอ้าวก้องโนวา ดันเข้ามาสอดมาหาจังหวะแทงเขาอยู่โอ้แทงแต่งตัวนานไปกรรมการก็แยกเลยนะครับ ไอซาก็ล็อกไว้อยู่ไม่แทงง่ายๆนะครับกรรมการแยกมา เอาหมดยกที่สองนะครับ โอ้โดนเข่าไปหลายชุดอยู่เหมือนกันนะครับไอซา เอาว่าตอนยกที่สามยกสุดท้ายนะครับกรรมการเรียกมา จับมือก่อน shake hand จับมือ ยกที่สาม ทักทายกันก่อนแล้วพร้อมแล้วกรรมการบอกลุย เอากองมาก็เดินคอแทงจับคอแทงเขายังเดินโอ้แทงไอซาก็พยายามจะแทงขึ้นอยู่โอ้โหเข่าของกองโนวาเนี่ยเข้าเต็มเต็มเน้นๆเลยนะครับ กองโนวาศอกอ่า ศอกคนหนึ่งศอกคนหนึ่งหมัดกองโนวา กองมาแทงเขาแทงเขาอีกครั้งหนึ่งโอ้ทั้งศอกทั้งเข่าเลยนะครับกองโนวาไอซาเนี่ยก็หมัดสวนมาเป็นช่วงๆอยู่อ่ามีแตกแล้วนะครับ ไอซาเตะมากองโนวาก่อนเขาจะแทงเขาจะเข้าไปแทงเขาอีกครั้งหนึ่ง แทงเขาอีกครั้งหนึ่งกรรมการแยกมาก่อนแยกมาแจะแยกมา กรรมการมองแล้วบอกเข้ามุมนะครับแตกแล้วนะครับแตกแล้วไอซา ให้กรรมให้แพทย์สนามดูก่อนนะครับ แพทย์สนามว่าไม่เป็นไรลุยต่อได้ กรรมการสั่งลุย กองนวาเดินเข้ามากองนวาอ้าวโดนแข้งของไอซากองนวามันทุบศอกคว่ำไป พยายามทั้งศอกทั้งเข่าแล้วตอนนี้กองนวา กรรมการแยกมา ลุยกันไหมกองนวาเข้าไปโอ้หมัดโดนหมัดของไอซาโยอ้าวแทงทีนี้ต่างคนต่างแทงเวียงมาแทงงัดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง กรรมการแยกมาไอซาพยายามจะรวบเอวไว้อยู่นะครับไม่แทงเขาได้ง่ายอ้าวลุยกันไหม ไอซามาเข้าตัวเข้าหน้ากองนวาศอกเข้าไป เอาล็อกคอมาล็อกคอมา แทงไม่ได้กรรมการแยกมา ลุยไหม ไอซามาเข้าตัว ยังหาจังหวะกันอยู่เตะจะยางเบาๆมาไอซา ก้องโนวากอดคอฟันศอกครั้งหนึ่งล็อกเข้ามาเอาหาจังหวะเวียงไปเวียงมาอยู่เอาแทงเขาไม่ได้กรรมการก็แยกมา แยกกันมาก่อนกรรมการบอกเขาเอาให้แพทย์สนามดูอีกครั้งหนึ่งครับเลือดไหลเยอะนะครับ มาดูว่า จะเป็นไงแพทย์สนามมาดูก่อน เลือดออกเยอะต้องดูอีกครั้งหนึ่งเอากรรมการว่าไม่เป็นไรลุยต่อได้เอากรรมการบอกมาเอาลุยต่อก็ลุยต่อ เอาอยู่ในปลายยกที่สามแล้ว ไอซาจอย่าง กองนวัดถีบไอซามันสองเขาลำตัวเอาล็อกคอหาจังหวะแทงเขาโอ้แทงไม่ได้กรรมการก็แยกมา แยกมาก่อน ไอซาว่าไงไอซาเต้น footwork ออกซ้ายขวากองนวามันโอ้โดนหมัดของไอซากองนวาศอกอ้าวเบี่ยงมาเบี่ยงมาแทงเขาจักเข้าไป เอาแทงเขาอีกครั้งหนึ่งเอาไอซาก็พยายามมาแทงคืนอยู่นะครับกรรมการก็แยกมา โอ้กอดคอได้เป็นเข่าเน้นๆเลยก้องโนวา ก้องโนวาเดินครับ หมัดทุ่งมาโอ้หมัดแรกกัน ก้องโนวาศอกอีกครั้งหนึ่งเอากอดคอได้ขวางหน้าไว้ขวางหน้าไว้แทงเขาได้ไหมเอาพยายามจะแทงอยู่แทงเขายัดเข้าไปโอ้ยังแทงได้อยู่ คนหนึ่งขวางคนหนึ่งแทงนะครับตอนนี้ เอาก็ ดึงมันสองมาเลยไอซา เอาพยายามจะแทงเขาอยู่แต่กรรมการก็ แยกมา เอาหมดยกนะครับโอ้ มีแตกกัน เลยนะครับ ก็มาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือได้รับชัยชนะระหว่าง ก้องโนวากับไอซาจากอิหร่านก็เป็นก้องโนวานะครับชนะคะแนนไปก็ยินดีกับก้องโนวาเป็นกำลังให้เป็นกำลังใจให้ไอซาครับจากอิหร่านนะครับ